สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมรายการเปิดจิตส่องกรรมนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ตรงกับวันที่ห้านะครับผม วันพฤหัสบดีที่ห้านะครับเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับทุกท่านสบายดีนะครับรายการเปิดจิตส่องกรรมเป็นรายการสดนะครับถ่ายทอดสดไปร้อยกว่าประเทศเกือบจะทั่วโลกใบนี้นะครับ ตุ้ยเอ็กซเรย์มีหน้าที่มาเอ็กซเรย์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่ให้เกียรติโทรเข้ามาในรายการนี้แบบไม่มีตำรานะครับ เสียงอย่างเดียวปรับเปลี่ยนเป็นภาพภาพแบบไหนอย่างไรสว่างก็คือดีเทาก็คือกลางดำคือไม่ดีนะครับแต่วันนี้ตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับด้วยเหตุและผลงานเยอะแยะมากมายจำเป็นเหลือเกินต้องจะนะครับมีคนมาช่วยดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับไม่เช่นนั้นตุ้ยเอ็กซเรย์ก็งงกับชีวิตเหมือนกันในแต่ละวันตั้งแต่ก่อนจะนอนตั้งแต่ตื่นมานะฮะได้รับเกียรตินะครับจากบุคคลท่านนี้บอกได้เลยนะครับว่าสุดยอดเหนือคำบรรยายนะฮะ สุภาพบุรุษท่านนี้มีชื่อว่าคุณวันชาติสมบุญนะครับเป็นใครเหรอครับเป็นน้องน้อยของพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับน้องมีธุรกิจหลากหลายเยอะแยะมากมายเป็นเจ้าของบริษัทหลายบริษัทแต่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของตุ้ยเอ็กซเรย์นี่ครับนะครับนั่นแหละครับคุณวันชาติสมบุญวันนี้ให้เห็นภาพชัดๆก่อนเสียงก็อาจจะเบาๆแต่ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณน้องน้อยนะครับคุณวันชาติสมบุญนะฮะที่ให้เกียรติพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับมาดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับพูดง่ายๆก็คือมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับมีอะไรต่อไปนี้ต้องติดต่อกับผู้ชายคนนี้ไม่เสียเวลาเลยนะครับคุณสัญญาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณสัญญาโทรมาจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
จันทบุรีนะครับผม
ชลชลบุรีครับ
อะไรนะฮะ อ๋อชลบุรีนะครับขออนุญาตเสียงกล้องไปกล้องมานะครับ
ชลบุรีครับ
คุณสัญญา
ดีใจมากเลยอาจารย์โหโทรอาจารย์เกือบปีแล้ว
เกือบปีเหรอ
ครับ
แล้วเพิ่งติดวันนี้หรือไงครับ
เพิ่งติดครับ
เพิ่งติดวันนี้นะครับผมน้องน้อยครับโทรเป็นปีเพิ่งติดวันนี้ นะครับเอาแล้วนะครับคุณสัญญาครับไม่ช้าเกินไปครับถึงจะโทรเป็นปีมาติดวันนี้คุณสัญญาครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ เอ่อยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปีนะครับเลยวัยรุ่นมานิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
เสียงแบบนี้เปลี่ยนเป็นภาพเป็นคนดีสว่างมีจิตเมตตากับนะครับคนหรือสัตว์ที่มีปัญหานี่อายุยังไม่เยอะเลยนะฮะ
ครับ
มาถึงปัญหาที่สำคัญก่อนถึงปัญหาที่สำคัญอยู่อำเภออะไรครับผมคุณสัญญา
พนัสนิคมครับ
พนัสนิคมนะครับปัญหาสองข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
เอ่อตอนนี้ผมป่วยอยู่ขาเดินไม่ค่อยได้เป็นอัมพฤกษ์ครับจะหายไหมครับ
ครับ ครับตอบเลยนะครับตอบเลยหมายถึงว่าตอบให้ทราบเดี๋ยวนี้เลยนะครับคำว่าอัมพฤกษ์ซึ่งนะครับการเดินไม่สะดวกหรือว่าเดินไม่คล่องอะไรก็ตามนะครับ
ครับ
ใจมาก่อนใจหมายถึงว่าเปิดใจให้เข้มแข็งแล้วก็ไปทำการดูแลรักษาแบบทำกายภาพบำบัดให้ต่อเนื่องนะฮะ ต่อเนื่องต่อเนื่องอย่าอย่าขาดตอนในการรักษานะครับและจะทรงและจะดีขึ้นตามลำดับนะครับจะดีขึ้นครับถึงแม้ว่าไม่เหมือนเดิม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ กำลังใจสำคัญพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์จะเป็นกำลังใจให้นะครับคุณสัญญา
ครับผม
ข้อที่หนึ่ง
นานไหมครับจะหาย
ระยะเวลาถ้าทำต่อเนื่องกายภาพบำบัดนะครับหกเดือนครับแล้วจะดีขึ้นผมไม่ตอบว่าหายสนิทนะฮะจะดีขึ้นถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
เอาแบบนี้ก่อนแล้วจะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งตอบแล้วข้อที่สองเชิญครับผม
เอ่อบ้านผมทำค้าขายขายของตลาดนัดนะครับเอ่อการค้าขายนี่จะไปไงจะดีจะดีขึ้นไหมจะก้าวหน้าอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ก้าวหน้าไหมภาพดีสว่างก็หมายถึงว่าดีแต่ว่านะครับต้องบอกได้เลยว่า ความเป็นใจดีจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาใช่ไหมครับ
ครับผม
ใจดีกันทั้งบ้านเลยใครก็ตามชอบมาเอาเปรียบกันนะฮะผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ภาพนี้ถ้าตัดการช่วยเหลือใครตอนที่ยังไม่แข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างรายได้จะเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายแบบพอเหมาะพอควรสรุปว่าดีนะฮะ
ครับผม
ไปทำกุศลทั้งครอบครัวเลยนะครับรวมถึงตัวคุณสัญญาด้วยไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือนับถือศาสนาอะไรครับ
ครับผม ศาสนาพุทธครับ
กฐินผ้าป่ากิจกรรมของสงฆ์หรือศาสนาข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ครับผม
โชคดีครับผมสวัสดีครับ หนึ่งปีติดต่อตุ้ยเอ็กซเรย์ในที่สุดก็ได้คุยกันท่านที่สองสวัสดีครับผมคุณจันทร์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับคุณจันทร์สวัสดีครับอยู่จังหวัดพิจิตรนะฮะ
ใช่ครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองนะครับคนซื่ออีกแล้วคุณจันทร์อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้านะครับก่อนจะคุยกันระวังให้ดีนะครับระบบย่อยไม่ค่อยดีและทราบไหมครับ
ครับ เข้าใจครับผม
นะครับครั้งที่แล้วมาเดี๋ยวนับวันนับเวลาให้เลยประมาณนะครับ ไม่ถึงสองอาทิตย์ก็มีปัญหากับระบบย่อยนะครับคุณจันทร์นะครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับนะฮะตอบ
ใช่ครับเป็นโรคกระเพาะอยู่ครับผม
นั่นแหละครับปัญหานะฮะชัดเจนเอาสักหนึ่งเรื่องก่อนต่อไปนี้จะรับประทานอาหารอะไรก็ตามตามหลักโภชนาการอาหารที่รับประทานควรจะย่อยสลายง่ายๆนะครับ
ครับผม
ปัญหาข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเชิญครับข้อที่หนึ่ง
ปัญหาเรื่องการเงินครับผมปีนี้ครับ
การเงินปีนี้เสมอตัวครับเทาๆก็คือไม่บวกไม่ลบเสมอตัวนะครับแต่จะมีปัญหานิดนึงระวังให้ดีนะครับประเภทคนตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเข้ามาหาเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม
ประโยคเดียวก็หยิบให้เขาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใจอ่อนครับผม
<laughs> เอาข้อที่หนึ่งผ่านไปการเงินไม่ถึงกับเสียหายแต่ว่าก็ไม่ดีเท่าไหร่ประคับประคองไปแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาโดยตลอดนะครับผมคุณจันทร์
ครับ
ข้อที่สองเชิญครับ
อ๋อขอถามเรื่องคู่ครับเมื่อไหร่จะมีคู่ครับผม
ไม่มีครับ พอถามคู่ปุ๊บภาพดำปั๊บดำก็ถือไม่มีแต่จะมีสว่างเทาๆมาแทนก็คือว่าความเป็นคนรู้ใจและเข้าใจกันแบบเพื่อนนะครับ เนื้อคู่คู่ครองร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไม่มีมีเพื่อนเข้าใจกันคบแบบไปไปมามาได้ครับ ผมตอบแบบนี้ต้องตอบตามภาพนะฮะ
โอเค
คุณไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับผมคุณจันทร์กุศลข้อนี้เกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวก
ครับ
เงินเล็กน้อยตามกำลังตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นเมื่อทำแล้วจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขนะครับ
ครับ ครับผมขอบ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับจากพิจิตรไปพิษณุโลกครับคุณสมคิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับคุณสมคิด
อายุหกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดแล้วนะครับพี่คนนี้นี่มีแต่ให้นะครับคุณสมคิด ให้จนหมดล้ม <laughs> แม่แก้ไม่ได้ซะด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าจะไม่ว่าจะไม่แล้วก็มาปวดหัวด้วยความรู้สึกว่าไม่น่าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเก็บเป็นกุศลทำแต้มไว้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คุณสมคิดครับอยู่อำเภออะไรครับผม
อำเภอเมืองค่ะ
ขออนุญาตครับ อายุหกสิบเอ็ดปีหกกับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คนซื่อท่านนี้คนดีท่านนี้ปัญหาสองข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งสุขภาพ
ถามตอบตรงๆนะครับไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไปทุกสามเดือนค่ะ
สามเดือนนะครับมามาเป็นแทบจะเป็นแพ็คเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับความดันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ตามมันก็ควบคุมด้วยนะครับยานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะยาเม็ดเล็กๆอย่าขาดนะฮะคุณสมคิดนะครับ
ค่ะ
มันเล็กพริกขี้หนูสวนนะฮะไม่มีมันนะยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวดูเปิดภาพก่อนน้องน้อยเดี๋ยวเปิดภาพนิดหนึ่งนะน้องน้อยคือใครครับผู้จัดการส่วนตัววันนี้มาเป็น <laughs> นะครับแรงกายแรงใจกำลังใจให้เปิดภาพก่อนระวังให้ดีนะครับที่ต้องพูดว่ายาไอเม็ดเล็กๆเนี่ยควบคุมความดันอยู่เนี่ยอย่าเผลอลืมรับประทานเข้าไปนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะเพราะว่ามันมีภาพหลงหลงลืมๆไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ทานให้ต่อเนื่องเอาเติมน้ำตาลไปหน่อยไหมเติมน้ำตาลนิดไหมนะฮะน้ำตาลมานิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่มันจะมีปัญหาไม่เกินแปดวัน
ค่ะ
คุณสมคิดระวังให้ดีนะครับสองภาพนี้ปรากฏติดต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับมันมาฉลับปั๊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 บเดี๋ยวท่านผู้ชมจะชมอยู่อะไรอะไรภาพอะไรมานะครับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ระวังให้ดีนะครับก้างปลาจะติดคอคุณสมคิดภาพนี้มันแวบแวบเวียนเวียนไปเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วติดไม่ติดติดไม่ติดก็กลืนไปใช่ไหมครับคุณสมคิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครั้งที่แล้วติดไม่ติดกลืนไปมันไม่ติดแต่ครั้งนี้ไม่เกินห้าวันห้าวันนี้กรุณาหลีกเลี่ยงอาหารซึ่งเป็นปลานะฮะแต่ถ้าหลีกไม่ได้จริงๆมือมือแยกเนื้อแยกก้างออกไม่ฉะนั้นก้างปลาจะติดคอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองข้อนี้ไม่อยากดูก็ต้องดูและต้องบอก คุณสมคิดจะเสียหลักลื่นล้มนะครับวงเล็บหน้าห้องน้ำไม่ใช่ในห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
พรมหรือผ้าที่อยู่หน้าห้องน้ำต้องเอาชนิดที่ว่าติดหนึบไม่ใช่แบบเหยียบปุ๊บแล้วมันลื่นนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนใหม่ผืนที่มีอยู่มันไม่ติดมันไม่หนึบเปลี่ยนเอาที่แบบมันหนึบมันจะมีเป็นลักษณะของยางนะฮะ
ค่ะ
ฟังแล้วเนี่ยลองวิเคราะห์ว่าผมพูดไปใช่หรือไม่นะครับคุณสมคิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าผืนที่มันอยู่หน้าบ้านน่ะน้องน้อยพอเหยียบแล้วมันลื่นใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ไอ้แผ่นนี้เอาไปไว้ณที่มันอยู่สมควรอยู่แล้วกันไม่ฉะนั้นแผ่นนี้จะเป็นอันตรายในการเสียหลักลื่นล้มหน้าห้องน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองสองข้อนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่เพิ่งข้อที่หนึ่งสุขภาพใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพรพิมลรอสักครู่ที่อยู่กรุงเทพแป๊บเดียวข้อที่สองเชิญครับ
โชคลาภ
โชคลาภนะครับมนุษย์ไม่มีโรคคือลาภมันประเสริฐครับผมแต่วาจาของคุณสมคิดเนี่ยทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ล่ะครับพูดเกี่ยวกับที่ดินคิดพูดเกี่ยวกับบ้านเงินเงินเงินมันจะปรากฏมาจากความเป็นคนกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณสมคิดสัญญากับผมสักหนึ่งข้อนะครับญาติพี่น้องเนี่ยที่จริงเขาโตๆกันหมดใช่ไหมครับคุณสมคิด
ค่ะ
แต่เขาไม่โตเลยนะฮะ
<chuckles>
<laughs> คุยกับผมต้องคุยแบบนี้ใช่ไหมครับเข้าใจความหมายผมนะฮะ
ค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ประเภทมาตีอ้อมๆมาแต่ในที่สุดก็ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าครั้งที่แล้วว่าจะไม่แต่ก็ให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็หายไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> เอาทีละขั้นตอนนะครับไม่เป็นไรช่วยก็ได้แต่ว่าดูความเหมาะสมไม่งั้นเราเดือดร้อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพรวิมลเดี๋ยวคุณสมคิดไปทำกุศลข้อหนึ่งนะกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับโลงศพ
ค่ะ
ไปร่วมบริจาคเงินซื้อโลงศพให้กับศพไม่มีญาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทหย่อนไปเลยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
โชคดีมีความสุขครับคุณสมคิด
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับหน้าที่ของผมสวัสดีครับคุณพรพิมลสวัสดีครับ
อยากถามเรื่องจะย้ายบ้านดีหรือย้ายงานดีคะ
ก่อนจะถามย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยอยู่แถวไหนของกรุงเทพครับ
อยู่คลองสานค่ะ
คลองสามที่ไหนครับ
คลองสานก็ฝั่งธน
ฝั่งธนนะครับผม
ฝั่งธนแถววงเวียนใหญ่
ได้ครับได้วงเวียนใหญ่อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
กึ่งกลาง คลองสาน อายุศูนย์เก้าอายุสี่สิบแปดนะยังไม่เต็ม
สี่สิบ ยังไม่เต็มไม่เป็นไรครับอายุเป็นตัวเลขนะนะครับ
ค่ะ
มาเข้าถึงปัญหาข้อที่หนึ่งเมื่อสักครู่ถามว่าอะไรครับ
จะย้ายงานหรือย้ายบ้านดีอะไรย้ายอะไรดี
ทั้งสองอย่างอย่าเพิ่งเลยครับภาพพอถามปุ๊บภาพมาเทาแล้วก็ดำเลย
ค่ะ
ให้หมดก่อนภายใน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้หมดไปก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาเมื่อไหร่ค่อยทำทั้งสองอย่างที่ถามผมมานะครับ
เออค่ะค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งจะถามว่ามีเป็นหนี้เรื่องบัตรเครดิตอะไรตอนนี้ไม่มีเงินส่งเขาจะได้เงินมาส่งเขาอยาก ได้ไหมคะ
อ่ามี ได้ครับตอบเลยนะครับบางท่านนะครับผมตุ้ยเอ็กซเรย์ทำไมถึงตอบเร็วทำไมไม่ต้องเพ่งไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องครับภาพมาสว่างขาวเทาดำเท่านั้นเองภาพถามบัตรเครดิตมาปุ๊บมันมีเทาเทาก็คือกลางแล้วมันก็มีดำมานิดนึงแต่พอหลังจากเทาดำมานิดนึงแล้วมันก็สว่างแก้ไขได้ครับเงินที่ได้จากใครอะไรก็ตามนะครับซึ่งจะให้เราด้วยการช่วยเหลือแบบไหนมีเข้ามาครับมีข้อแม้แต่ว่าอย่างเดียวนะครับถ้าหมดจากหนี้สินบัตรเครดิตนี้ไม่ต้องไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อ่าสัญญากันแล้วนะนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับระวังให้ดีนะครับ
ทำต้องไปสร้างกุศลอะไรคะ
อะไรครับกำลังจะบอกเนี่ยครับ
ต้องไปสร้างกุศลจ้ะ
ได้ครับก่อนจะทำกุศลระวังหัวเข่าด้านซ้ายเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ
ค่ะ
นะกึบกับหนึบหนับขวายังแข็งแรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซ้ายมีปัญหาขวายังแข็งแรง
ค่ะ
วิเคราะห์วิจารณญาณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการนี้อยู่ผมพูดตามภาพกุศลเกี่ยวกับนะครับผมออกมาแล้วครับ
ค่ะ
กุศลนี้นิ่มนวลเหลือเกินนะครับออกมาเกี่ยวกับการทำกุศลร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่
ค่ะ
วัวควายซึ่งกำลังท้องและจะรู้ได้ไงว่าท้องตั้งจิตอธิษฐานไปเลยครับเงินบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าแม้แต่เพียงสลึงเดียวค่าเงินบาทน้อยที่สุดร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่วัวควายซึ่งกำลังท้องนะครับ
ชีวิตสัตว์ใหญ่ อ๋อ ค่ะ
ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะสาธุ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตไปจังหวัดอยุธยานะครับครับผมคุณวิชานันท์สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณวิชานันท์อยู่อำเภออะไรของจังหวัดอยุธยาครับ
บางปะอินค่ะ
บางปะอินนะครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
อาอายุสี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกคนซื่อไม่มีเหลี่ยมนะครับผมดำเนินชีวิตง่ายๆกินง่ายนอนง่ายดำเนินชีวิตง่ายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนซื่อ ภาพสว่างคนดีปัญหาสองข้อคนดีท่านนี้เชิญครับข้อที่หนึ่ง ปิดเสียงทีวี เบาๆแล้วกันนะครับไม่ถึงปิดเลยแต่ไม่ใช่ปิดทีวีนะฮะปิดเสียงทีวีไม่งั้นมันก้องครับ คุณวิชนันท์ถามผมเลยครับข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ถามว่า
ถามว่าตอนนี้หนูลำบากมากเลยเมื่อไหร่จะ หายสักที
มันเป็นจังหวะชีวิตนะครับคุณวิชานันท์
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เด็กหญิงวิชานันท์แล้วให้สังเกตไหมครับ
ค่ะ
คือผมขออนุญาตไม่พูดถึงความลำบากนะแต่มันเป็นจังหวะชีวิตที่มันต่อสู้กันมาตั้งแต่จำความได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมจะพูดเหมารวมถึงอนาคตอันใกล้และไกลเลยนับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ค่ะ
ถ้าจะหมดไป พฤศจิกายนเริ่มดีขึ้นและทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับตอนนี้คุณวิชานันท์ทำงานอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ค้าขายค่ะ
ประเภทอะไรครับ
เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะซูชิอะค่ะ
อาหารญี่ปุ่น ซูชิ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องคุยกันหน่อยต้องคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าดีผมบอกดีนะฮะอาหารญี่ปุ่นนี่ก็ดีแต่ปลาบางทีมันขออนุญาตนะครับมันไม่สดนะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้เครื่องเคียงบางทีเนี่ยมันก็มีปัญหาครั้งที่แล้วใช่ไหมครับคุณวิชนันท์
ค่ะ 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 ค่ะ
ระวังให้ดีนะครับเครื่องเคียงทั้งหมดที่จะมาปรุงมาอะไรนะครับต้องให้มันสดนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมติเพื่อก่อผมไม่ได้พูดให้เสียกำลังใจถ้าปรุงแต่งนะครับให้มันสดกว่านี้แล้วสีสันอะไรก็ตามนะครับให้มันดูเป็นเหตุและผลก็คือความน่ากิน
ค่ะ
แล้วมันก็จะนะครับทำให้เกิดรายได้เสริมขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมตอบชัดข้อที่หนึ่งข้อที่สองเชิญครับ
ข้อที่สองตอนนี้หนู คือเงินขาดมืออะค่ะ
ครับ
ทำยังไงถึงที่ว่าจะดีขึ้นกว่านี้หน่อย
อ๋อได้ครับก็คือดำเนินชีวิตตามปกติเนี่ยนะฮะมีหน้าที่อะไรก็ทำไปจะขายอาหารญี่ปุ่นหรือทำอะไรก็ตามเดี๋ยวมันจะมีนะครับออเดอร์เข้ามาอีกออเดอร์หนึ่งน้ำเสริมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับน้ำนี่จะออกมาละเอียดอ่อนนะครับออกมาเกี่ยวกับประเภทเป็นชาดำเย็นจะเป็นโอเลี้ยงหรือจะเป็นน้ำผลไม้จะเป็นน้ำทุกประเภทซึ่งไม่เกี่ยวพันกับแอลกอฮอล์นะฮะเสริมเข้าไปครับเสริมเข้าไปจะมีรายได้เสริมเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าไปขายเบียร์เหล้าที่มีแอลกอฮอล์นะครับเดี๋ยวมันจะดึงทุกอย่าง
ค่ะ
กลับไปหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
คนซื่อและคนดีแบบคุณวิชานันท์เนี่ยธรรมชาติจะคืนกลับความสมดุลให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระวังนะกล้ามเนื้อตาก็ล้าๆแล้วเพ่งๆชักผ้าๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นะนะครับไปทำกุศลข้อหนึ่งละกันกุศลข้อนี้เกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทเดียวก็ได้สิบบาทก็ได้ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขนะครับ
ค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
น้องน้อยครับเวลาเบรกนี้หมดแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันเบรกต่อไปครับ